ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ผนัง Precast Concrete System เป็นระบบผนังคอนกรีตเสริมเหล็กหล่อสำเร็จที่ขึ้นรูปมาจากโรงงาน พร้อมติดตั้งที่หน้างานจริง ทำหน้าที่เป็นผนังรับน้ำหนัก โดยไม่ต้องมีโครงสร้างเสา คานมารองรับ การจะเจาะเพื่อยึดแขวนสิ่งของบนผนังนั้นสามารถทำได้ โดยเลือกพุกที่เหมาะสมกับน้ำหนักของที่จะแขวนสำหรับของที่มีน้ำหนักเบา เช่น กรอบรูป หิ้ง แนะนำให้เลือกใช้พุกพลาสติกเบอร์ 6 หรือเบอร์ 8 จะสามารถรับน้ำหนักได้ 20 กิโลกรัมต่อจุด ส่วนอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักปานกลาง เช่น อ่างล้างหน้า ตู้บิวอิน แนะนำให้ใช้พุกเหล็กเบอร์ 416 ซึ่งจะรับน้ำหนักได้ 80 กิโลกรัมต่อจุด สำหรับอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักมาก เช่น เครื่องปรับอากาศ ควรใช้พุกตะกั่ว 1/4 นิ้ว ที่สามารถรับน้ำหนักได้ 100 กิโลกรัมต่อจุด โดยต้องใช้สว่านเจาะคอนกรีตในการเจาะเท่านั้น หากบริเวณที่ต้องการเจาะตรงกับเหล็กเสริม จะไม่สามารถเจาะต่อให้ลึกลงไปได้ แนะนำให้ขยับจุดเจาะในแนวทแยง ห่างจุดเดิมประมาณ 3-5 เซนติเมตร และต้องเจาะบริเวณที่ห่างจากช่องเปิดประตูหรือหน้าต่างอย่างน้อย 12 เซนติเมตร ในส่วนการเก็บงานเจาะรูที่เจาะผิดตำแหน่งนั้น ในกรณีที่ขนาดรูเจาะไม่เกิน 25 มิลลิเมตร สามารถใช้ปูนฉาบงานโครงสร้างในการเก็บรอยเจาะได้ แต่สำหรับกรณีที่เจาะรูมีขนาดใหญ่กว่า 25 มิลลิเมตร ต้องทำการเข้าแบบเทปูนนอนทริงให้เรียบร้อย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ